วันหนึ่ง สิงโตเจ้าป่าออกล่าเหยื่อ แต่เผลอไปเหยียบหนูตัวน้อย หนูกลัวจนตัวสั่น รีบร้องขอชีวิตว่า ท่านสิงโตได้โปรดไว้ชีวิตข้าด้วย วันหนึ่งข้าอาจช่วยท่านได้ สิงโตหัวเราะเสียงดัง เจ้าตัวเล็กแค่นี้จะช่วยข้าได้อย่างไร แต่ด้วยความเมตตาจึงปล่อยหนูไป ไม่นานต่อมา สิงโตเผลอตกลงไปในตาข่ายที่นายพรานดักไว้ มันพยายามดิ้น แต่ยิ่งดิ้นก็ยิ่งติดแน่น จนเหนื่อยล้า หนูได้ยินเสียงร้องจึงรีบมาช่วย ใช้ฟันแทะเชือกอย่างรวดเร็ว ในที่สุดตาข่ายก็ขาด สิงโตก็เป็นอิสระ สิงโตซาบซึ้งใจมาก บอกกับหนูว่า ข้าคิดผิดไปจริงๆ เจ้าแม้จะตัวเล็ก แต่กลับมีน้ำใจยิ่งใหญ่ คติสอนใจ ไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ ทุกชีวิตก็มีคุณค่า และสามารถช่วยเหลือกันได้